สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผม ก็จะเป็นสามลาวนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับค่ำคืนของวันที่ สิบสี่นะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆ เมื่อคืนนี้ถือว่าปังมากๆนะครับพี่ๆเนาะ เมื่อคืนนี้น่าจะมาสายรูดเนี่ยสามรอบนะครับทั้งสามรอบเลยนะครับสายเจาะนี่มา มาสองรอบนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับผมให้ศูนย์กับสี่ไปนะครับพี่ๆผลที่ออกแปดหกหนึ่งกับศูนย์แปดนะครับใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ศูนย์แปดตรงๆเน้นๆนะครับ ก็ได้เฮกันไปรอบแรกนะครับ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้แปดกับสองนะครับรูดแปดผลที่ออกห้าสี่แปดกับสองห้า อันนี้นะครับพี่ๆผมก็ เน้นแปดห้าเนาะเข้ามาสี่แปดเนาะสามตัวในเขาห้าสี่แปดเนาะทำไมไม่เป็นสี่ห้าแปดนะครับ เราจะมาตัวเจาะใครรูดที่แปดนะครับเข้าไปที่สี่แปด ส่วนใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองห้าตรงๆนะครับพี่ๆ ก็ถือว่ามาเด้งๆเลยรอบนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี ให้สองกับหกผลที่ออกสามเก้าสองเก้าสามนะครับของเราสองเก้าไม่มีเนาะใครรูดที่สองเข้าไปที่เก้าสองนะครับ ก็ถือว่าสายรูดได้เฮกันปังๆนะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากนะครับพี่ๆขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยเนาะพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับอาจจะเป็น สมาชิกเก่านะครับหรือว่าเพื่อนใหม่นะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าไม่มีกลุ่มแนวทางฟรีนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะ สำหรับในค่ำคืนนี้รอบแรกของเรานะครับผมให้ไปที่เลข หกกับเลขศูนย์นะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับหาปากกาก่อนเนาะ ปากกาตัวนี้ ไม่เข้มนะครับ หกกับศูนย์นะครับพี่ๆรูดไปที่เลขหกนะครับรอบแรกของเรา หกก็จะมีในที่ หกสอง หกสี่ หกแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะครับสามตัวผมให้ไปที่ ศูนย์หกแปดนะครับ นะครับลาวสามัคคีนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับให้ไปที่เลขสาม กับเลขเจ็ดนะครับรูดไปที่เลข สามนะครับ สาม สอง สาม สี่ สาม แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สามตัวเจ็ด สาม สองนะครับ นะครับผมประมาณนี้ ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับผม ลาว วี ไอ พี ให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด สายรูดให้ไปที่ เลขเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สามตัวหนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ